เฮ้ยท่านผู้ชม คือจากคลิปที่แล้วที่ผมพลาดใช่พลาดที่แบบว่าศัตรูไปบุกฐานเราอ่ะ มาดูคลิปนี้ดิ เอ้ยไม่ใช่มาดูตอนนี้ดิ
Mission accepted.
มันมีฐานมันมีภารกิจให้เราไปป้องกันฐานซ้ำได้ผมนึกว่ามันจะพลาดและพลาดเลยนะครับ สนุกแล้วทีนี้ จะสังเกตว่าเลือดที่ผมจะไม่ล้างครับ กะให้แมลงวันขึ้นแล้วเราจะได้ดูฉากลับกับน้องไขวเอ็ดกันนะครับไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แมลงวันจะขึ้นนะครับ จริงๆแล้วมันมีเทคนิคนะการไปอยู่ในถังขยะสักพักเนี่ย ไม่ใช่สักพักอะ นานๆเลยนะครับแล้วก็สูบซิก้าให้เวลามันผ่านไปนานๆเนี่ย แมลงวันก็จะขึ้น
Deploying.
ง่ายขึ้นง่ายกว่ามานั่งทำภารกิจแล้วก็ไม่ล้างตัวอย่างนี้นะครับ ดูซิว่าครั้งนี้ผมจะสามารถจัดการกับการป้องกันฐานได้หรือเปล่านะครับผม แค้นมากครั้งที่แล้ว เนี่ยด่านที่22นะครับ ตอนที่22 Retake the Platform ก็คือไปกู้ หน่วยงานของเราคืนมานะครับ
Infiltrate the platform under enemy control and eliminate their commander. The moment they lose their chain of command, we'll move in and suppress the rest. The enemy have taken some of our staff hostage and are threatening to kill them if they're attacked. You can't rely on support from us this time. Anything we do might be seen as an attack. Boss, forgive me. Can't believe I let an enemy force in right under my nose. But one thing's for sure. They're gonna pay for it. Make certain of that, boss.
การพูดก็เหมือนเดิมกับที่ผมพลาดครั้งที่แล้วเลยนะครับคือว่า ก็ คือมิลเลอร์ไม่สามารถจะส่งพรรคพวกไปช่วยสนับสนุนได้เพราะว่าเดี๋ยวพวกที่มาบุกเนี่ยมันก็จะฆ่าตัวประกันนะประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยสเนคเลยต้อง แอบแทรกซึมไปเนี่ย จากการ ลงด้านล่างเนี่ย คือ เนื่องจากมันมีจำนวนมากนะครับ มิลเลอร์ก็แนะนำว่าให้เราจัดการกับผู้บังคับบัญชา จากนั้นเนี่ยมิลเลอร์ก็จะทำหน้าที่เกลี้ยกล่อมหรือว่า ขู่คนที่เหลือ ให้ยอมจำนนเนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามให้มันรู้ตัวช้าที่สุดก็แล้วกัน เพราะว่าพวกมันเยอะเหลือเกินนะครับแถม เราก็ไม่มีใครช่วยเป็นผู้สนับสนุนด้วย ตอนนี้อาวุธผมเนี่ยมีไรเฟิลกับ ปืน เก็บเสียงทั้งคู่นะครับ ตอนนี้พวกมันยังไม่เห็นเดี๋ยวพวกมันยังไม่เห็น เฮ้ย มันเห็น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 เดี๋ยว สองตัวไกลๆนั้นใช่ไหมที่มันเห็นเราขอ mark จุดไว้ก่อนนะครับ mark จุด แล้วค่อยไปตามเก็บทีละตัว คือตอนนี้ผมไม่ค่อยแคร์กับการเอามันมาเป็นพวกแล้วครับ เพราะแค้นจากครั้งที่แล้ว สังหารรัวๆเลยแล้วกัน ยกเว้นหัวหน้าหัวหน้านี่อาจจะคิดแล้วคิดอีกนะ <laughs> นิสัยงกตัวงกอาการเอามาเป็นพวกนี่แก้ไม่หายจริงผม ไม่งั้นนี่มันจะทำให้เกมแบบว่าลื่นไหลกว่านี้เยอะครับ ถ้าเกิดว่าฆ่าเลยไม่ต้องมาสนใจเอาเป็นพวกนะเดี๋ยวเอาไอ้สองคนนี้ก่อน ใครที่อยากให้ผมแบบว่าออกแนวโหดๆเนี่ยคลิปนี้ก็จะ เห็นผมฆ่าสมใจ เลือดสาดกระจายกันเลยทีเดียว แต่ขอเตือนอีกทีนะครับน้องๆอันนี้มันเป็นเรื่องของสงครามและที่สำคัญมันเป็นเกมนะครับมันไม่ใช่เรื่องของความจริงนะครับอย่าไป ต้องแยกแยะให้ออกนะชีวิตจริงกับเกมนะครับ เราเลือกเอาสิ่งที่เราเลียนแบบได้ก็พอสิ่งที่ เฮ้ยหัวหน้าแกอยู่ไหนมันบอกตำแหน่งหัวหน้าแล้วเว้ยเฮ้ย
Has been updated.
นอกนั้นมันก็ไม่มีอะไรจะบอกแล้วครับ ฆ่ามันทิ้งปิดปาก ก็น้องๆก็เลือกเอานะครับสิ่งไหนที่ควรจะเอาเป็นแบบอย่างสิ่งไหนที่ ไม่ควรจะเอาไปเป็นแบบอย่างนะครับ ไอ้สิ่งที่ควรจะแบบเป็นแบบอย่างก็ยังไงอะที่ช่วยเด็กๆที่สเน็กไม่ลงมือถึงแม้พวกเขาเป็นทหารแต่พวกเขาก็ไม่ลงมือกับผู้บริสุทธิ์พวกที่เป็นเด็กๆนะครับ เขาลงมือกับพวกที่แบบว่าเป็นศัตรูกันในสงครามเท่านั้นนะครับ ในหน้าที่เท่านั้น อะไรแล้วก็ให้เก็บพวกความรู้พวกศัพท์ภาษาอังกฤษไปอย่างนั้นจะดีกว่านะครับ โดยเฉพาะเกมเดี๋ยวนี้เป็นภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่แล้ว นี่ตัวประกันที่ เป็นพวกเราใช่ไหม I owe you boss ก็คือ ผมติดหนี้คุณบอส ขอบคุณนะอะไรประมาณนั้นนะ
Okay.
O W E นะครับ O แปลว่าเหมือนติดหนี้นะครับหนี้บุญคุณอะไรเงี้ยหนี้เงิน
Okay, subject is in.
มิลเลอร์บอกได้ตัวประกันแล้วแล้วใครมันมาเห็นอีก ผมเห็นคำอธิบายตอนมันโหลดนะครับมันบอกอันนี้ใช่ไหมตัวบอส ผมเห็นคำอธิบายตอนมันโหลดนะครับบอกว่าถ้าเราแบบว่าไม่อาบน้ำนานๆเนี่ยสเน็กก็จะเครียดใช่ไหมครับเครียดแล้วทีเนี้ย ประสิทธิภาพในการ ทำภารกิจจะลดลงเช่น reflect time ลดลง เป็นต้นใครมันเห็นแล้วอีก สังหารในนี่ก่อน มีใครสงสัย2ตัว เอาตัวไกลก่อน ตัวนี้ ตัวนี้ ถ้าใครแบบว่าไม่ชอบ Reflect Time ก็ไปปิดได้นะครับผมก็ไม่เคยปิดนะไม่รู้ว่าถ้าปิดแล้วมันจะเป็นยังไงถ้าเป็นสายบู๊อ่ะสมควรที่จะปิดแต่ถ้าสายแทรกซึมนี่ก็เปิดไว้จะดีกว่านะครับ ถ้าใครที่ไม่สนใจว่าศัตรูจะเห็นไม่เห็นเนี่ยไปปิด Reflect Time ได้ที่ Option นะครับ แล้วก็จะไม่ต้องมี slow slow เงี้ยเวลาศัตรูเห็นอย่างเงี้ย แต่ถ้าแทรกซึมเนี่ยเราก็ต้องใช้ประโยชน์ส่วนนี้นะครับ ไอโซน่าเป็นสิ่งที่ผมชอบมากมือโซน่าจริงๆเจ้ามือเทียมเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้หลายชนิดเป็นมือช็อตมือจรวดอะไรเงี้ยนะแต่ว่า ถ้าเปลี่ยนเนี่ยรู้สึกว่าจะใช้โซน่านี้ไม่ได้นะครับ ก็เลยผมเลยไม่ได้เปลี่ยนสักที ชอบใช้โซน่า ไอตัวนี้ขอสอบสวนอีกทีดิ คำสั่งบนคือให้มันพูดออกมา มันบอกว่ามีทหารที่เก่งนะครับเป็น specialist เป็นผู้เชี่ยวชาญ ฆ่าทิ้งซะ ทหารที่เป็นผู้เชี่ยวชาญงั้นเหรอ คนนี้นะ ครับ
Marker removed.
คือที่มันเขียนว่า specialist คือเป็นทหารที่เชี่ยวชาญมีความเชี่ยวชาญสูงคือ มันอาจจะเก่งกว่าทหารปกตินะครับ ถ้าใครอยากจะเป็นพวกคือ ก็จะดีนะครับเอาพวก specialist หมอนี่หรือเปล่าวะ ตอนนี้มันยังไม่รู้ตัวนะครับว่า เราบุกมาแล้ว เพราะพวกที่รู้ตัวถูกเราสังหารไปแล้ว อะไร ผมจะให้มันชูมือขึ้นมันจะหันมา ก็ โดนสังหารอะ เหลืออีกหนึ่งตัวตรงนั้นนะครับ อยู่ข้างล่างใช่ไหม ถามมันสิ พูดออกมา มันบอกมันไม่รู้อะไรทั้งนั้น ไม่รู้อะไรทั้งนั้น ก็ขอ ไอตัวนี้ขอเอาไปเป็นพวกนะครับเพราะว่า มันเป็น specialist อย่างที่บอกครับมันอาจจะดีเดี๋ยวขอดูก่อน
Analysis complete.
เนี่ยเห็นไหมมี ค่า status A บวกบวกตั้ง2อัน A บวกอันหนึ่ง A บวกบวก2อัน มันจะมีคลิปไหนไหมนะที่ผมจะ ไม่ต้องสนใจบอลลูนเลย
Analysis
ไม่ต้องสนใจการเอามาเป็นพวกเลยอย่างเงี้ย ขอกินยาให้มือนิ่งแล้วก็จัดการไอ้หมอนี่แล้วกัน เล็งหัว แม่ มันโชคดีจริงๆ เราจะใช้อาวุธพวกนี้ก็ได้นะครับสายบูทั้งหลายใครที่เป็นสายบูนะครับอาวุธที่เราใช้เนี่ย อาวุธที่เราเอามาติดที่ฐานนะครับป้อมปืนทั้งหลาย แต่มันคงไม่เหมาะเพราะว่า ศัตรูมันอยู่ในตึกครับยิงไปก็ไม่โดนอ่ะ มีไอ้นั่นสองคนโอ้โหเพียบเลย จัดการคนหลัง ตกใจอะไรแล้ว ในส่วนของอาวุธตอนนี้ดัดแปลงปืนได้แล้วนะครับคือนอกจากพัฒนาแล้วสามารถดัดแปลงเช่นเอาลำกล้องถอดใส่ เปลี่ยนด้ามปืนอะไรเงี้ย เปลี่ยนพันท้ายเขาเรียกพันท้ายใช่ไหมไม่ใช่ด้ามปืน เปลี่ยนได้อย่างอิสระแล้วนะครับ โดยวิธีการที่เปลี่ยนเนี่ยต้องไปเล่นภารกิจเสริมไปเอาผู้เชี่ยวชาญด้าน ประกอบปืนนะครับ มาเป็นพวกให้ได้ อันนี้คือผมพูดให้ข้อมูลของท่านที่จะเล่นเองนะครับผม คือในภารกิจเสริมนั้นมันจะบอกว่า ชื่อภารกิจเสริมคืออันนี้ศัตรูมันเริ่มรู้ตัวละ ชื่อภารกิจเสริมคือให้ไปช่วย ช่างปืนในตำนานนะครับแล้วพอไปช่วยคนแรกปุ๊บปรากฏว่าเอ้ยมาอีกแล้ว พอไปช่วยคนแรกปุ๊บปรากฏว่ามันบอกว่ามันยังไม่ใช่ช่างปืนในตำนานมันเป็นลูกศิษย์นะครับ มันก็บอกว่าเนี่ยอาจารย์ของฉันอยู่ที่นี่พอไปช่วยคนที่สองมันก็บอกว่าฉันก็เป็นลูกศิษย์ อีกต่อหนึ่งอาจารย์ของฉันอยู่ที่นี่ต้องไปช่วยกัน 2-3 ทอดนะครับจนไปถึงอาจารย์สูงสุด เลยได้มาเป็น ช่างปืนในตำนานจน เราได้มาเป็นพวกแล้วก็เราจะดัดแปลงอาวุธยุทโธปกรณ์ได้นะครับ เป็นประโยชน์มากเช่นปืนที่ไม่เก็บเสียงเราก็สามารถเอาที่เก็บเสียงไปใส่ให้ได้ เป็นต้นนะครับแล้ววันนี้ผมเพิ่ง อ่านข่าวของ บั๊กนะครับบั๊กเกมนี้คือ พอมันเก็บเสียงได้เนี่ย มีคนเอาที่เก็บเสียงไปใส่พวกจรวด missile พวกปืน RPG นะครับ มันเป็นบั๊กโอ้ย ขึ้นมาเจอ อะไรแล้ว มันเป็นบั๊กนะครับคือจริงๆแล้วที่เก็บเสียงมันจะใช้ได้เฉพาะพวกปืนถูกไหม แล้วทีเนี้ยมันดันเอาไปใส่พวก ปืน จรวดได้อะ RPG อะไรพวกเนี้ย มันเลยยิงจรวดแบบ ไม่ศัตรูไม่รู้ตัว ปืนจรวดแต่ศัตรูไม่รู้ตัวท่านผู้ชมก็คิดดูแล้วกันมันจะ พินาศสันตโลขนาดไหน แล้วก็
He's coming too.
มิหนำซ้ำยังใส่ที่บรรจุกระสุนเพิ่มได้
Roger that.
ปกติจรวดเราจะใส่ได้เอาไปได้ไม่ถึง10ลูกใช่ไหมครับต่อ1ครั้งเนี่ยอันนี้คือเอาที่บรรจุกระสุนใส่ปุ๊บเอาได้เป็นร้อยๆลูกอะ่ะ มันกลายเป็นแบบเหมือนโกงเกมไปเลยอะ แต่นั่นคือบั๊กนะครับ มาถึงชั้นบนสุดละ ผมเห็นมันเยอะผมเลยหายตัวรู้สึกไอ้นี่จะเป็นตัวหัวหน้านะครับ เอาไงกับมันดีครับท่านผู้ชม ผมสังหารไอ้ตัวไกลๆก่อนแล้วกัน มือซ้ายอ่ะอุ้ย ต้องยิงปลายหมวกมันอะ ปลายหมวกมัน ไม่โดน เอาไงจะจับหัวหน้ามันก็ไม่ได้มีเชือกกั้นอยู่
There he is.
The map has
ให้มันยกมือ
That guy's the
been
แล้วกัน
target.
updated.
ให้มันหมอบลง คนอื่นมันยังไม่เห็นเรามันยังไม่รู้ตัว เอ้ย ที่เก็บเสียงหมดละ เอาไงดีวะ
Analysis complete.
ไอตัวหัวหน้านี่มันก็เก่งเหลือเกินเอามันมาเป็นพวกแล้วกัน อะไร เอ้ย อะไร อะไร
You're going to extract him.
ไอ้นี่ คนไอ้นี่คน
Good thinking. We'll make him squeal till he's paid his due.
อะไรแล้ว อะไรแล้ว มีเรื่องประกาศแล้วนะครับ
Escape is impossible. Lay down your weapons immediately. Surrender now, and you will not be fired upon.
มิลเลอร์ประกาศให้วางอาวุธว่างั้นเถอะ ยอมแพ้ซะ จะได้ไม่ถูกยิงเนี่ย
Extraction arrived at Mother Base.
ก็ น่าจะแค่นี้มั้งภารกิจนี้
Mission complete. Boss, we figured out who that enemy commander was. He was on the staff at Mother Base 9 years back. Despite surviving the attack, he broke off from us and spent his years terrified that a cleanup squad would come after him. The isolation screwed with his sense of loyalty. A rumor, source unknown, had him convinced that the attack 9 years ago was orchestrated by you yourself. That Big Boss sold out his comrades to hide from the world. He thought that's why you weren't at the base that day. He was so desperate to take us down, he built up his own PF, copying us in every way. His idea of the perfect revenge. But in the end, he was just a victim of disinformation. I'll leave you to decide how to deal with him.
อ๋อ คือสรุปแล้วเขาเป็นพวกเราเมื่อ 9 ปีก่อนครับ พวกของ Snake ครับ แต่ว่าด้วยความที่เสพข่าวลือผิดๆ ก็ทำให้เข้าใจผิดนึกว่า สาเหตุที่ทำให้ Mother Base ล่มสลายเนี่ยก็เป็นเพราะ Snake กบฏนั่นเองนะฮะ อันนี้คือคร่าวๆนะครับ เขาก็เลยโกรธแค้นแล้วก็ สร้างสุมกำลังแล้วรู้ว่าพอรู้ว่า Snake อยู่ที่นี่เขาก็บุกมาเลยนะครับ นั่นคือผู้ชายคนนี้ที่ เรา จับตัวมาเป็นพวกนะครับ ก็ดีละ จะได้มาปรับความเข้าใจกันนะครับ ก็จบแล้ว สำหรับตอนนี้นะครับ
Boss, listen a moment.
Mission list
ก็
I want to bolster our
updated.
อ้าว
security to guard against enemy attacks. What I have in mind is to create a security team that can defend each of the platforms. Can I go ahead with that? So from now on, give some thought to building up the security team as well. One other thing. To divert some of the risk posed by our enemies, I'd like to construct a forward operating base. The more bases we have, the more staff we can house and the more materials we can secure.
คือเนื่องจากที่เริ่มมีศัตรูมาบุกเนี่ยก็เลยจะมีเหมือนเป็นฐาน เหมือนจะเป็นฐานที่จะคอยคุ้มกันนะครับ เป็นทีมป้องกันอีกทีมนึงเพิ่มขึ้นมานะครับ โดยมิลเลอร์ก็กำลังจะอธิบายตรงนี้ครับ ว่าให้สร้างเขาเรียกว่า FOB นะครับ เป็นเหมือนเป็น ฐานนะครับ เป็นฐานที่เป็นป้อมปืน คอยรักษาการบุกจากศัตรูนะครับโดยวิธีการนี่ทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า อันนี้คือที่ผมส่งไปทำภารกิจมันสำเร็จแล้ว อยู่ตรงไหนเนี่ย
Please specify a project.
มันต้องอยู่ ไม่ใช่ตรงนี้ อันนี้ปืนสุดยอดของ
Please specify a project.
Quiet นะครับ ซึ่งผมยังไม่มีตังค์ที่จะ <laughs> อัปเกรด มาดูที่ฐาน กับหน่วยใหม่ เอ้า มันไม่ได้อยู่ในนี้นี่ อ๋อ นี่ไง FOB ซื้อหน้าน้ำ อะไรอะซื้อหน้าน้ำ อ๋อ มันต้องออนไลน์ครับท่านผู้ชม คือสรุปแล้วมันเป็นระบบที่ต้องใช้ออนไลน์แล้วก็มันเสียเงินอะคือมันต้องเอาเงินไปซื้อหน้าน้ำซื้อเขตฐานทัพเหมือนซื้อที่ดินอะ แล้วค่อยอัปเกรดค่อยแบบพัฒนาอะไรเงี้ย คือจะหลอกกินตังค์ว่างั้นเถอะนะ เป็นระบบที่ pay to win นะครับ free to play pay to win ไม่ free to play ดิเกมนี้ก็ซื้อมา ก็คงมีแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปหน้าก็มาค่อยมาตามในเรื่องกันต่อนะครับ สวัสดีครับ